ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านกันเลยนะครับผมนะก็วันนี้กับผมxaom sakarinนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวทางด้านของอาวุธใหม่ของ ro-ghoul นั่นเองครับผมซึ่งเพิ่งจะออกมาได้เมื่อสักพักนี้เองนะผมก็วันนี้เราอยู่ในวันที่สิบแปดมีนาคมนะครับผมโดยอัปเดตวันนี้จะมีอัปเดตเป็นทางด้านของอัปเดตมีด juuzou หรือ scorpion นั่นเองครับผม ในที่สุดมันก็มาแล้ว <laughs> หลังจากที่เราทำคลิปเอ่อ spoil เรื่องเกี่ยวกับมีด juuzou มานานมาเดี๋ยวเราจะซื้อมาเลยแล้วกันนะก็เตรียมตัวเขาเรียกว่าไว้อะไรให้กับทางด้านของอ่ามีดกินคุยกันก่อนเลย <laughs> อ่ะไปเรามาซื้อกันเลย นะโปะ จุ่งเรียบร้อยครับผมไปแล้วครับ <laughs> มาเรามาเปิดอาวุธกันเลยสาม สอง หนึ่งนี่ครับผมนี่จะเป็นทางด้านของมีด juuzou <laughs> นี่คือมีด juuzou ครับทุกคนดู ค่อนข้างอันค่อนข้างจะเล็กเลยนะทุกคน แล้วทุกคนเห็นมันมีแค่สาม skill เท่านั้นครับ ไม่มี skill สี่ อืม แล้วก็จะมีอยู่ทั้งหมดหนึ่ง stage ครับผมนะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะผม ก็อันนี้เราเดี๋ยวเราจะมาดูการคลิกตีมันก่อนนี่เห็นไหมนี่ทุกโหตีไวมากทุกคนดูดิ ปุ๊บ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  นั่นแหละฮะ นี่ก็จะเป็นทางด้านของการคลิกธรรมดานะผมนะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ skill E เลย skill E เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมมองไม่ทัน ขอใหม่อีกที skill E เอาใหม่นะ skill E ครับผม skill E กด อือหือ นี่เป็นการแบบเขาเรียกว่าแบบเหมือนพุ่งตัวไปข้างหน้าแล้วก็เอามีดสับกันฟึบอ่าจะเป็นประมาณนั้นเนาะ นี่ก็จะเป็นทางด้านของ skill E นะครับ นี่ โอเค ต่อไปครับผม skill R ครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองกัน skill R เมื่อเรากดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นการปามีดครับ ใช่ อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูใหม่อีกทีก็ได้ นี่เดี๋ยวเราดู skill R นี่เป็นการปามีดสามเล่มไป อ่า ใช่ ซึ่ง skill cooldown ถือว่าไวมาก แล้ว คือเรียกว่าไงเดียคือแบบไกลมากทุกคน เนี่ยขนาดตรงนี้ยังตายอ่ะ โห คือแบบไกลมากทุกคน เดี๋ยวเราลองปามีดตรงนี้ดู แล้วตรงนู้นจะโดนไหม ไม่โดน เฮ้ยแต่ cooldown ไวมาก คือถือว่าผมว่ามันเหมาะกับ พี วี พี ดีนะ คือแบบ มันค่อนข้างจะไวเลยอะแต่ถ้าอยู่ในระยะไกลมันก็ไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่ เออจริง ถ้าเกิดสมมติว่าผมทำอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วผมลองดู อ่ะ นี่ตาย คือ skill R เนี่ยค่อนข้างจะไกลนะครับทุกคน นี่ก็เป็นทางด้านของ skill R นะ ต่อไป skill F ครับผม skill F กด อืมมันคือการปามีดเดี๋ยวอีกแล้วเหรอ อ่ะ ปามีดกดตัว F อือหือ ปามีดทั้งสองเล่มไปข้างหน้า จริง มีแค่นี้จริงเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขออีกทีหนึ่ง อ่ะฮะ อ่ะฮะ โอเค อืม พูดแต่สกิล F นี่น่าจะเขาเรียกว่าไงเดียว cooldown ค่อนข้างจะ นานอยู่นะ ทางด้านของสกิล F คือถามว่าถ้าเกิดเป็นผมผมว่า เอ่อมีด juuzou เนี่ยผมโคตรผมคิดว่ามันก็น่าจะคุ้มค่าในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าโดยที่การตีก็ค่อนข้างจะไวดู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  โอ้โห โอ้โห ดูนี่นี่นี่อื้อหือ นี่นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของมีด juuzou นั่นเองนะครับผมที่อัปเดตเข้ามานะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปกันไว้เพียงนี้เพียงเท่านี้นั่นเองก็ถ้าชอบฝากที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง <laughs> นะครับผมนะแล้วเดี๋ยวเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อผมทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอใหม่นั่นเองสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเลยเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ